ขอนั่งด้วยนะครับ
ไม่สะดวกค่ะ เดี๋ยวเพื่อนมา
แต่ผมเห็นนั่งมาตั้งนานแล้วนะ เพื่อนคงไม่มาแล้วมั้งคงเทแล้วเปล่าให้พวกเรานั่งด้วยกันไม่ดีกว่าหรอ
อยากอยู่คนเดียวค่ะ
อ๋อ เอ้ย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 
โอ้ยทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
โอ๊ย เฮ้ย ทำอะไรวะ
เอ้ยใจเย็นๆนะก็ก็แค่สนุกเองไม่มีอะไรอ่ะ
ออกไปเลยนะ อย่ามายุ่ง
ก็ได้ตามใจแล้วกันคิดว่าสวยแล้วจะหยิ่งได้เหรอวะ ไปกันเว้ย
พี่ชม หนีไปซะ
ไงชมพู
ซาร่า มึงมาทำไม
กูมีของขวัญมาให้มึงด้วย รับรองว่ามึงต้องชอบแน่ๆ เพราะว่า มันเหมือนกับในคลิปที่มึงถ่ายเลยอะ
พูดเที่ยอะไรของมึง
มาทางนี้ดีกว่านะ
เฮ้ย โอ๊ยปล่อย โอ๊ย
เฮ้ย
ปล่อย
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ยปล่อย โอ๊ย ปล่อยกู
ขำๆนะ เราดูคลิปเธอหมดแล้วนะเราก็รู้ด้วยว่าเธอชอบแบบไหนอะ
โอ๊ยกูไม่ได้ชอบมึง ปล่อยกู
ชอบแบบอย่างไรก็ไม่บอก เอ้ย เอ้ย
มึงอย่าเล่นตัวไปหน่อยเลย กูรู้ว่ามึงง่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเห็นคลิปมึงก็จะขอบคุณกูเองแหละ
อีมึงบ้า ปล่อยกู
พี่จะแพ้อีกแล้วเหรอ จะยอมเป็นเหยื่อให้คนอื่นไปเรื่อยๆเหรอ ที่น้องอิจฉาพี่ ไม่ใช่เพราะว่าพี่นภัส ไม่ใช่เพราะว่าพี่สวย แต่เพราะว่าพี่สู้ที่สุดในบรรดาพวกเรา ที่จริงแล้วน้องชื่นชมพี่ที่สุดนะ คนล้มอย่าข้าง
ให้กระทืบแม่งแทน
เธอคนเดิมอีกแล้ว